สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกับผมไก่แจ้ทอมแทมขอนแก่นรอบดึกครับ คิดฮอดคิดถึงครับ ไม่ได้เจอกันตั้งหลายวันเลยนะครับ กับคลิปวิดีโอที่ผมไม่ได้อัพมา <laughs> ไม่ได้อัพมาหลายวันนะครับ ความคิดถึงก็ยังเหมือนเดิมนะครับคิดฮอดคิดถึงคือเก่าครับพี่น้องปองปายนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและที่ชอบไก่แจ้ของผมอยู่นะครับ ต้องขอโทษขออภัยด้วย ช่วงนี้งานผมเยอะนะครับ ภารกิจต่างๆนานา แล้วก็ไม่ค่อยสบายด้วย ช่วงที่อากาศเปลี่ยนยังไงเพื่อนๆก็ดูแลตัวเองนิดนึงนะครับ แต่วันนี้นะครับ ภารกิจของผมวันนี้คือเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ก็ประมาณกี่ทุ่มดีครับเพื่อนๆบอกเวลาผมหน่อยน่าประมาณ4 ทุ่มกว่าแล้วนะครับ ให้อาหารไก่เสร็จแล้วนะครับไก่ก็จะมาโชว์ไก่ส่วนหนึ่งนะครับ ว่าเรายังเลี้ยงน้องไก่อยู่นะครับ ยังมีตัวตนอยู่นะ ยังเลี้ยงน้องไก่อยู่นะครับ ช่องยังอยู่ครับ คนก็ยังอยู่น้องไก่ก็ยังอยู่เห็นไหมครับ เสียงเจ้าอยู่ด้านหลังนะครับ วันนี้มาอัปเดตน้องไก่เรานะครับ วันนี้ผมนำเสนอถึงน้องไก่เบญจรงค์ดีกว่า นี่ครับน้องไก่เบญจรงค์สีสวยมากเลยนะครับ น้องไก่เบญจรงค์ตัวนี้ตอนแรกสีไม่ค่อยสวยเลยนะครับ แต่พอโตขึ้นนะครับผลัดขนรุ่นที่2รุ่นที่3เนี่ย สีสวยมากนะครับ และหางเขาดีสีดีมากเลยนะครับ ช่วงนี้ผมกำลังเตรียมน้องไก่ไว้เยอะอยู่นะครับ มีพวกไก่สีกลุ่มไก่ไทยก็เป็นไก่เบญจรงค์นี่แหละครับ แล้วก็เป็นพวกสากลก็จะมีพวกสีขาวหางดำนะครับ เอาไว้ต้อนรับแล้วก็ให้พี่น้องทุกคนได้มาชมนะครับ แล้วก็ใครอยากได้น้องไก่ก็มาติดต่อสอบถามมาได้ แต่ว่าน้องไก่ชุดนี้คิดว่าตอนนี้ปั๊มลูกไว้อยู่นะครับ เพื่อที่จะเอาไปโชว์ที่งานเกษตรขอนแก่นนะครับ ยังไงที่ติดตามใครติดตามของเพจ แล้วก็ติดตามคลิปของผมอยู่นะครับ จัดได้เลยนะครับภาคอีสานของเราหรือว่าแถวจังหวัดใกล้เคียงนะครับ จะมาดูไก่แจ้ทอมแทมขอนแก่นนะครับ คิดว่าปี ต้นปีสิเนาะปี68ปีหน้านะครับ เจอกันแน่นอนครับกับบูธไก่แจ้งานเกษตรนะครับกระซิบบอกตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะครับ จะได้เต็มตัวทันนะครับ เพราะว่าน้องไก่กว่าจะโตนะครับ นี่ก็จะมีลูกเจี๊ยบอยู่นะครับ ก็จะพยายามพัฒนาให้มันโตขึ้นนะครับเพราะว่ากว่าจะปล่อยได้ก็ประมาณสัก 2-3 เดือนก็คงจะพอดี เพราะว่าตอนนี้ก็ตุลาพฤศจิกาธันวามกรานะครับ3 เดือนก็น่าจะโอเคสำหรับน้องไก่ที่จะ เอาไปให้เพื่อนๆได้ชมนะครับสำหรับต่างจังหวัดใครชอบก็สามารถสั่งได้นะครับ ทักทายทุกคนเลยนะครับใครได้ยินเสียงผมแล้วเห็นคลิปผมแล้วเห็นผมแล้วนะครับทักผมมาได้นะ ใครที่ยังไม่เห็นผมแล้วก็ <laughs> อย่าเพิ่งลืมผมนะ ผมยังอยู่นะครับ แต่ช่วงนี้ภารกิจเยอะจริง ๆ ครับ โชว์ไก่สีนี้เบญจรงค์นะนะครับสวยดี เนี่ยไล่สีเบญจรงค์5สีครับเหมือนเดิมมีไก่นี้5สี นะครับ มีสีผมชอบก็จะเป็นแฟนซี แฟนซีตัวนี้ถอนหางไว้ ถอนหางไว้ให้หางมันยาวนะครับ ตอนนี้ไล่หางไว้แล้วนะครับ ก็ถ้าจะไปโชว์เพื่อนๆงานเกษตรปีหน้ามกราก็คงจะพอดีหางก็จะยาวปี๊ดเลยนะครับ อันนี้หางกำลังขึ้นมาใหม่ ตัวนี้สีสวยดีทีเดียวนะครับ ใครจะสั่งจองก็ได้นะครับ เหมือนเช่นเคยครับสีของแฟนซีจะต้องเป็นสีสามแฟนซีสามสีก็จะเป็นดำขาว น้ำตาลนะครับ ในหนึ่งเส้นขนนี่นะครับ เส้นขนขึ้นแบบนี้นะครับเหมือนเราคุยกันนี่สวยไหมสวยไหมลองดูตอนโตนะ มันจะสวยกว่านี้นะครับลองให้เขาหางเต็มก่อนนะครับ อันนี้ไม่ค่อยจะดูแลก็อาจจะโทรมๆหน่อยนึงนะครับ ก็กินข้าวเด้อไก่เอ้ยกินให้อิ่มเด้อเจ้าของสิไปนอนแล้ว โอเคครับ เราจบกันกับคลิปนี้เท่านี้ก่อนเราจะอัปเดตเพื่อนๆให้ฟังเรื่อยๆเรื่องของคลิปน้องไก่นะครับ แล้วก็มาชมคลิปของผมเรื่อยๆแล้วกันเนาะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์เจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ